เพราะวันนี้เราอยู่ในโลกที่ไร้พรมแดน สิ่งที่เกิดขึ้นคือสินค้าที่หลั่งไหลเข้ามาในทุกสารทิศจนเรียกว่าสินค้าท่วมตลาด ความแตกต่างของสินค้าเป็นเรื่องยากมาก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมักจะถูกทดแทนด้วยอะไรบางอย่างได้ มีทั้งราคาถูกจนถึงแพง แต่มีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ แบรนด์ที่แข็งแกร่งกลับไม่ถูกทดแทน หรือต่อรองเรื่องราคา
พี่แอนณัฐมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
ใครที่ขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่น เราจะพบว่าพอเราออกแบบวันนี้ ขายวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ก็จะมีสินค้าจากจีนก๊อปเราทันทีค่ะ แถมด้วยอาจจะถูกกว่าเราเกินกว่าครึ่ง สุดท้ายเราก็ตายค่ะ แต่เคยสังเกตกันหรือเปล่าคะแบรนด์ใหญ่ที่แสนแพงก็ถูกก๊อปจากจีนเหมือนกัน และขายกันเกลื่อนเหมือนกัน แต่ทำไมเขากลับอยู่ได้ เพราะถึงโดนก๊อปมากมายค่ะ แต่คนซื้อกลับอยากได้ของจริง และวันที่เงินถึงเขาก็จะไปซื้อของจริง และเมินของปลอม นี่แหละพลังของการสร้างแบรนด์ รู้หรือไม่สร้างแบรนด์ที่ไม่ได้ตามกระแส แต่สามารถสร้างกระแสเองได้ BOYY กระเป๋าแบรนด์ไทยที่คนทั่วโลกหลงรัก เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ที่แตกต่างจากดีไซน์เล็กๆ สู่ It-bag ระดับโลก สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้งวันนี้พี่แอนก็ต้องขอฝากช่องรายการ 527 Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเรา ช่อง 527 Talk ค่ะ จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์ หรือมารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง โดยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างจริง เคสจริง แบรนด์จริง ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามาก ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานทำช่อง 527 Talk ด้วยนะคะ ในยุคที่ตลาดเต็มไปด้วยแบรนด์นับไม่ถ้วน การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่จะแยกผู้นำออกจากผู้ตาม การที่ธุรกิจหนึ่งสามารถเติบโตจากจุดเล็กๆ กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก ไม่ใช่เพียงเพราะคุณภาพของสินค้า แล้วใครที่ขายสินค้าเกี่ยวข้องกับแฟชั่น เราจะพบว่าพอเราออกแบบวันนี้ค่ะ ขายวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ค่ะ ก็จะมีสินค้าจากจีนก๊อปเราทันที แถมด้วยอาจจะถูกกว่าเราเกินกว่าครึ่ง สุดท้ายค่ะ เราก็ตาย แต่เคยสังเกตกันหรือเปล่าคะแบรนด์ใหญ่ที่แสนแพง ก็ถูกก๊อปค่ะและขายกันเกลื่อน แต่ทำไมคะเขากลับอยู่ได้ เพราะถึงโดนก๊อปมากมายค่ะ แต่คนซื้อกลับอยากได้ของจริง และวันที่เงินถึงเขาก็จะไปซื้อของจริง และเมินของปลอม นี่แหละค่ะคือพลังของการสร้างแบรนด์ เพราะแบรนด์ค่ะสามารถสร้างเอกลักษณ์ที่ตรึงใจผู้บริโภคได้ และแบรนด์ BOYY ค่ะ ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เป็นตัวอย่างของแบรนด์ที่สามารถสร้างเอกลักษณ์ที่ไม่ได้ขายแค่กระเป๋า แต่ขายตัวตนที่แตกต่าง พูดง่ายๆ แต่ทำยากก็คือแบรนด์ BOYY ค่ะ เป็นแบรนด์กระเป๋าที่ไม่ได้วิ่งตามใคร แต่เลือกที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง และกลายเป็นกระเป๋าไอคอนในหมู่แฟชั่นนิสต้าทั่วโลกคำถามสำคัญคืออะไรคะคืออะไรทำให้ BOYY ประสบความสำเร็จ ทั้งที่ในโลกของแฟชั่นที่เต็มไปด้วยแบรนด์หรูมากมาย มีเพียงไม่กี่แบรนด์เท่านั้นค่ะที่สามารถสร้างตัวตนจนกลายเป็นเอกลักษณ์ค่ะที่ใครเห็นก็จดจำได้ และ BOYY ก็คือหนึ่งในนั้น แบรนด์กระเป๋าสัญชาติไทยที่ไม่ได้ใช้กลยุทธ์ลดราคา ไม่พึ่งโฆษณาหนักๆ แต่กลับประสบความสำเร็จจนเป็นที่ต้องการของแฟชั่นนิสต้าทั่วโลก BOYY ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยค่ะ แต่เพราะแนวคิดในการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และการยึดมั่นในแบรนด์ Identity ที่ชัดเจน ถ้าใครชอบเรื่องราวของการวิเคราะห์แบรนด์จริง ๆ สร้างได้จริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่แอนด้วยนะคะ พี่แอนจะได้สรรหาเรื่องดีๆมาให้ค่ะ เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นของ BOYY เมื่อดีไซน์และแฟชั่นโคจรมาพบกัน และกลายเป็นไอคอนแฟชั่นระดับโลก ถ้าพูดถึงแบรนด์กระเป๋าสร้างความฮือฮาในวงการแฟชั่นโลก BOYY เป็นอีกแบรนด์ค่ะที่ต้องถูกพูดถึงเสมอ แบรนด์นี้ไม่ได้เป็นเพียงกระเป๋าหนังสุดหรูค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในการคิดนอกกรอบและความตั้งใจแน่วแน่ของสองผู้ก่อตั้งค่ะ คือคุณเจส ดอร์ซี่และคุณวนาสิริค่ะ คู่หูนักออกแบบที่นำพาแบรนด์จากจุดเริ่มต้นเล็กๆค่ะ สู่แถวหน้าของวงการแฟชั่นระดับโลก ย้อนกลับค่ะไปในปี 2006 ค่ะ คุณวนาสิริค่ะ หญิงสาวชาวไทยที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในแฟชั่น ได้พบกับคุณเจส ดอร์ซี่ นักดนตรีและนักออกแบบชาวแคนาดา ทั้งสองค่ะมีมุมมองต่อการออกแบบที่แตกต่างแต่ลงตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ BOYY ค่ะ พวกเขาตัดสินใจค่ะ ไม่เดินตามเทรนด์ค่ะ แต่เลือกสร้างอะไรที่ยังไม่มีในตลาด กระเป๋าที่มีดีไซน์ล้ำสมัย ผสานความมินิมอลและความแข็งแกร่งของโครงสร้าง กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ BOYY ก้าวเข้าสู่โลกแฟชั่น มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์กระเป๋าค่ะ แต่มันคือ statement piece ค่ะ ที่สะท้อนบุคลิกของผู้ถือ ความสำเร็จที่เกิดจากความกล้า BOYY ไม่ได้แจ้งเกิดเพราะโชคช่วยค่ะ แต่เพราะความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างและโดดเด่น แทนที่จะวิ่งตามแบรนด์แฟชั่นระดับโลกค่ะ พวกเขาเลือกสร้างสไตล์ของตัวเอง และเมื่อปี 2006 ค่ะ คอลเลกชันแรกถูกเปิดตัวในนิวยอร์ก แม้ในช่วงแรกแบรนด์ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักค่ะ แต่ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ และคุณภาพที่เรียกว่าไร้ที่ติ กระเป๋า BOYY เริ่มสะกดสายตาของคนในวงการแฟชั่น พอปี 2015 ค่ะ กระเป๋ารุ่นบ๊อบบี้กลายเป็นกระแสไวรัลในหมู่แฟชั่นนิสต้าด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น สายเข็มขัด อันเป็นเอกลักษณ์ และการใช้สีสันที่ลงตัวของ BOYY จึงกลายเป็น It-bag ที่สาวๆทั่วโลกต้องมี จากนิวยอร์กก็มาถึงกรุงเทพ BOYY Universe หลังจากความสำเร็จในระดับสากล BOYY ค่ะตัดสินใจเปิด flagship store ที่กรุงเทพ และกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ไทยค่ะ ที่สามารถสร้างอิทธิพลระดับโลก ปัจจุบันร้าน BOYY and Son Cafe ที่เกสรวิลเลจค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ร้านกระเป๋า แต่มันคือประสบการณ์แห่งแบรนด์ที่สะท้อนตัวตนของ BOYY ในทุกมิติ BOYY Philosophy เขาว่าไว้อย่างนี้ค่ะ คิดต่างสร้างทางของตัวเอง น่าสนใจค่ะ BOYY ไม่เคยพยายามเป็นเหมือนใครค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ประสบความสำเร็จ แบรนด์นี้ค่ะ พิสูจน์ให้เห็นว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ไม่ใช่เรื่องของการวิ่งตามกระแส แต่เป็นการสร้างกระแสของตัวเอง Dare to be different ค่ะ That where real style begin ค่ะ หรือพูดง่ายๆ คือจงกล้าที่จะแตกต่าง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของสไตล์ที่แท้จริง BOYY ไม่ใช่แค่แบรนด์แฟชั่นค่ะ แต่มันคือแรงบันดาลใจให้คนที่กล้าคิด กล้าฝัน และกล้าสร้างเส้นทางของตัวเอง แม้กระทั่งชื่อแบรนด์ค่ะ ก็สะท้อนตัวตนของแบรนด์ BOYY ชื่อของแบรนด์ BOYY ค่ะ เกิดจากแนวคิดของคุณวนาสิริและคุณเจสซี่ดอร์ซี่สองผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ โดยพวกเขาค่ะต้องการตั้งชื่อที่มีความเรียบง่าย ฟังดูอินเตอร์ค่ะ และไร้ข้อจำกัดด้านเพศสภาพคำว่า BOYY เลยเป็นคำที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะสื่อถึงความเรียบง่าย และความแข็งแกร่ง ซึ่งสะท้อนถึงดีไซน์ของกระเป๋าค่ะ ที่มีโครงสร้างชัดเจน และมีเอกลักษณ์ และการเติมตัว Y อีกตัวค่ะทำให้ชื่อดูมีสไตล์ทันสมัยและโดดเด่นขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างค่ะ คือชื่อนี้อ่านง่ายในทุกภาษาทำให้สามารถขยายตลาดไปทั่วโลกได้ง่าย พูดง่ายๆค่ะ คือ BOYY ไม่ได้เป็นแค่ชื่อแบรนด์ แต่ยังสะท้อนแนวคิดของแบรนด์ที่ต้องการทำลายกรอบเดิมๆของแฟชั่น และสร้างสินค้าที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง มีความเป็นกลาง และไม่จำกัดเพศ BOYY ค่ะไม่ได้เติบโตเพราะโชคช่วย เพราะพวกเขาไม่ใช่แบรนด์ที่อาศัยกระแส แต่ความสำเร็จของพวกเขาเกิดจากการสร้างตัวตนของแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร การออกแบบที่เหนือกว่าความคาดหวัง และการใช้กลยุทธ์ที่แยบยลในการวางตำแหน่งของตัวเองให้กลายเป็น It Bag ที่คนแฟชั่นต้องมี BOYY จุดเปลี่ยนที่พลิกโฉมจากแบรนด์เล็กสู่ไอคอนระดับโลก ในโลกของแฟชั่นค่ะที่เต็มไปด้วยแบรนด์หรูและดีไซน์ซ้ำซาก BOYY ค่ะทำสิ่งที่แตกต่างออกไป และนั่นคือกุญแจที่ทำให้แบรนด์เล็กๆ แบรนด์นี้ทะยานขึ้นสู่แถวหน้าของวงการ อะไรค่ะที่ทำให้ BOYY จากแบรนด์ดีไซเนอร์นอกกระแสกลายเป็นกระเป๋าไอคอนที่แฟชั่นนิสต้าทั่วโลกต้องมี เริ่มที่หนึ่งเลยค่ะ เราเรียกว่า The Bobby Effect ค่ะ กระเป๋าที่เปลี่ยนทุกอย่างในโลกแฟชั่น หากเราสามารถสร้าง It Bag หรือกระเป๋าที่กลายเป็นกระแสแห่งยุคได้ เราก็จะสามารถแจ้งเกิดในระดับสากลได้ และ BOYY ทำสำเร็จในปี 2015 กับการเปิดตัวกระเป๋ารุ่น Bobby ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ Bobby ก็กลายเป็นหนึ่งในกระเป๋าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด พร้อมพาแบรนด์ BOYY ขึ้นสู่เวทีแฟชั่นระดับสากล 2 ค่ะ The No Compromise Branding ไม่ประนีประนอมกับตัวตนของแบรนด์ งงไหมคะ BOYY ไม่เคยเดินตามแบรนด์แฟชั่นอื่นๆค่ะ แต่เลือกที่จะสร้าง DNA หรือสร้างเทรนด์ของตัวเองตั้งแต่วันแรก และยึดมั่นมันมาตลอด รวมทั้งค่ะการวางแนวที่ทำให้สินค้าเป็น Exclusive หรือ Limited นั่นคือไม่ผลิตจำนวนมหาศาล จึงแนวนี้ค่ะทำให้ BOYY ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์กระเป๋า แต่เป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ค่ะ ที่สะท้อนตัวตนของคนที่มีรสนิยมและกล้าคิดต่าง 3 ค่ะ The Power of Mystery การตลาดที่ไม่ขายตรงค่ะ แต่ดึงดูดใจสุดๆ BOYY ไม่เคยใช้วิธีการตลาดแบบยัดเยียดค่ะ หรือออกโฆษณาโจ่งแจ้งเหมือนแบรนด์อื่น หรือเรียกว่าแทบไม่มีโฆษณาค่ะ แต่มุ่งเน้นไปที่การสร้างกระแสจากตัว Product และตัวตนของแบรนด์เอง หรือเรียกว่าการวางตำแหน่งให้เป็นของที่ต้องการ ไม่ใช่แค่ของที่ทุกคนจะมีได้ง่ายๆ BOYY เล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของลูกค้า และทำให้แบรนด์ค่ะเป็นที่พูดถึงโดยธรรมชาติ แทนที่จะต้องจ่ายเงินโฆษณาจำนวนมหาศาล 4 ค่ะ From Bangkok to the world การพิสูจน์ว่าดีไซน์ไทยไปไกลได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ BOYY แตกต่าง และเป็นที่จดจำคือการเป็นแบรนด์ไทยที่สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับโลกได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวตน แม้ BOYY ค่ะจะถูกเปิดตัวที่นิวยอร์กค่ะ แต่หัวใจของแบรนด์ยังอยู่ที่กรุงเทพ รวมทั้งการที่มี flagship store ในไทยค่ะ ช่วยสร้างความลึกลับและน่าสนใจในสายตาของชาวต่างชาติ และ BOYY ไม่เคยโฆษณาว่าตัวเองเป็นแบรนด์ไทย แต่ได้ดีไซน์ของตัวเองพูดแทนค่ะ โดยการสร้างแบรนด์ระดับโลกไม่จำเป็นต้องเกิดในปารีสหรือนิวยอร์ก แต่ต้องกล้าสร้างสิ่งที่โลกยังไม่มี BOYY คือบทเรียนของการสร้างแบรนด์ที่แท้จริง สิ่งที่ทำให้ BOYY ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่การออกแบบสวยงาม แต่เป็นเพราะพวกเขากล้าสร้างแบรนด์ในแบบของตัวเอง โดยแบรนด์ไม่ได้วิ่งตามใคร แต่พวกเขาค่ะสร้างเส้นทางของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่แบรนด์นี้ยังคงเป็นที่ต้องการ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างแบรนด์ทั่วโลก Success isn't about following the crowd. It's about daring to walk your own path. นั่นคือความสำเร็จไม่ใช่การเดินตามใคร แต่คือการกล้าที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง แล้วทำไม BOYY ถึงเป็นที่รักของคนไทย ใครคือแฟนตัวจริงของแบรนด์นี้ BOYY ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์แฟชั่นที่ประสบความสำเร็จในระดับสากล แต่ยังเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่คนไทยค่ะ จนกลายเป็น must have item สำหรับคนที่รักแฟชั่น นอกเหนือจาก BOYY คือความภูมิใจของคนไทยค่ะ เป็นแบรนด์ที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าดีไซน์ไทยไปได้ไกลกว่าที่คิด BOYY ทำการตลาดที่ทำให้แบรนด์ดูน่าหลงใหลค่ะ ไม่ได้ใช้การตลาดแบบโฆษณาหนักๆ เหมือนแบรนด์กระเป๋าทั่วไป แต่สร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้คนรู้สึกว่า ถ้าคุณรู้จัก BOYY แสดงว่าคุณมีรสนิยม เพราะ BOYY ไม่ได้ขายแค่ดีไซน์ แต่ขายแนวคิด Be different, be yourself นั่นคือคนที่เลือก BOYY มักเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง และไม่วิ่งตามแบรนด์ mass การถือ BOYY เป็นเสมือนอะไรคะ การแสดงออกว่าเราเข้าใจแฟชั่นในแบบที่ลึกซึ้ง และไม่ต้องมีโลโก้ใหญ่โตค่ะ แต่ทุกคนจำได้ เพราะ BOYY ใช้ดีไซน์เป็นตัวบ่งบอก ไม่ใช่แค่โลโก้ ใครคือกลุ่มคนไทยที่รักแบรนด์ BOYY BOYY ไม่ใช่กระเป๋าที่ขายความหรูหราแบบล้นเกินค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ที่เรียบโก้ มีความเฉพาะตัวและดูแพงแบบไม่ต้องพยายามค่ะ นั่นทำให้ BOYY กลายเป็นไอเทมที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มีรสนิยมและต้องการความแตกต่าง เรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองและคนแฟชั่นของไทย สามารถแบ่งกลุ่มคร่าวๆได้ 4 กลุ่มค่ะ 1. ค่ะ กลุ่มแฟชั่นนิสต้าและคนรักดีไซน์ ที่สนใจแบรนด์ดีไซเนอร์ระดับโลก และอยากถือกระเป๋าที่มีเอกลักษณ์ เพราะ BOYY ค่ะไม่ได้เป็นแค่กระเป๋า แต่เป็น statement piece ที่ช่วยบ่งบอกถึงตัวตนของผู้ถือ และดีไซน์ของ BOYY เข้ากับทั้งลุคทำงานและลุค casual ทำให้เป็นกระเป๋าที่ใครๆก็อยากมีติดตู้ 2 ค่ะเป็นกลุ่มเซเลบดาราและอินฟลูเอนเซอร์ BOYY กลายเป็นกระเป๋าที่เหล่าเซเลบและอินฟลูเอนเซอร์ในไทยหยิบใช้กันเป็นประจำค่ะ รวมทั้งดาราที่มีชื่อเสียงหลายคนค่ะ ต่างก็เคยใช้ BOYY 3. นักธุรกิจหญิงค่ะและ work หรือ working woman รุ่นใหม่ เพราะ BOYY ค่ะเป็นกระเป๋าที่ให้ลุค smart และ powerful มันดูดีแบบมินิมอลแต่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง 4 ค่ะ กลุ่ม New Luxury ที่ต้องการแบรนด์ที่ไม่ mass จนเกินไป หรือคนที่เบื่อแบรนด์ Luxury แบบเดิมๆ อย่างพวก Chanel Gucci หรือ Louis อะค่ะ และอยากถืออะไรที่แตกต่าง BOYY ตอบโจทย์คนที่มองหาแบรนด์ที่มีคุณภาพสูง แต่ยังคงความแปลกใหม่และ unique ค่ะ พูดง่ายๆคือ BOYY ตอบโจทย์คนที่กล้าคิดต่าง ดังนั้นคนที่เลือก BOYY มักเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง และไม่วิ่งตามแบรนด์ mass เพราะ BOYY ไม่ได้เป็นกระเป๋าที่ทุกคนต้องมี แต่มันคือกระเป๋าของคนที่เข้าใจแฟชั่นอย่างแท้จริง BOYY เหมาะสำหรับคนที่กล้าสร้างสไตล์ของตัวเอง ถ้าเราเห็นคนถือ BOYY นั่นไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่มันคืออย่างที่บอกคือ statement ของความเป็นตัวเอง การจัดการข่าวเรื่องกระเป๋าแบรนด์ BOYY จากคุณภาพมีปัญหาจนออกสื่อบอกกัน ทางแบรนด์จัดการปัญหาอย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ แบรนด์กระเป๋า BOYY ได้รับความนิยมอย่างเรียกว่าแพร่หลาย แต่ก็มีรายงานจากผู้ใช้บางรายค่ะ เกี่ยวกับปัญหาคุณภาพของสินค้า เช่นมีปัญหายาแนว หลุดลอก หรือความทนทานของวัสดุ ซึ่งถูกพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ค่ะ การจัดการปัญหาของ BOYY มีอย่างนี้ค่ะ คือ 1 ค่ะ คือการบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าจะมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับคุณภาพสินค้า แต่ผู้ใช้หลายคนค่ะ ก็ยังชื่นชมการปฏิบัติการหลังการขายของ BOYY ว่ามีความใส่ใจและพร้อมแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว 2 ค่ะ การปรับปรุงคุณภาพสินค้า จากความคิดเห็นของผู้ใช้ในชุมชนออนไลน์นะคะ พบว่าทางแบรนด์ได้มีการปรับปรุงคุณภาพของสินค้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะค่ะ ในรุ่นใหม่ๆ ที่มีการพัฒนาวัสดุและการผลิตเพื่อเพิ่มความทนทานค่ะ 3. การสื่อสารและรับฟังความคิดเห็น BOYY ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของลูกค้า โดยนำข้อเสนอแนะค่ะมาปรับปรุงสินค้าและบริการเพื่อให้ตรง กับความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้ามากที่สุด แม้ว่าจะมีปัญหาด้านคุณภาพเกิดขึ้นบ้าง แต่ด้วยการบริหารหลังการขายที่ดีและความมุ่งมั่นในการปรับปรุงคุณภาพสินค้าทำให้ BOYY ยังคงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง 3 Key Point จากแบรนด์ BOYY ที่ SME สามารถนำไปใช้ในการสร้างและปรับปรุงแบรนด์ได้ เพราะ BOYY ไม่ใช่แค่กระเป๋าแฟชั่นค่ะ แต่เป็นตัวอย่างของแบรนด์ที่สร้างตัวตนและยืนหยัดในเอกลักษณ์ของตัวเอง จนสามารถเติบโตจากธุรกิจเล็กๆ ค่ะ ไปสู่เวทีระดับโลก หากเราเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ที่ต้องการสร้างแบรนด์ให้มีเอกลักษณ์แข็งแกร่ง และสามารถแข่งขันในตลาดที่เต็มไปด้วยคู่แข่ง นี่คือ 3 Key Point ค่ะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จาก BOYY ค่ะ 1 ค่ะ differentiation ค่ะ จงแตกต่างอย่างมีจุดยืน การสร้างตัวตนของแบรนด์ให้ชัดเจน สร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ ชัดเจน เน้นจุดขายของตัวเอง และไม่พยายามเป็นเหมือนใคร เหมือนอย่าง BOYY ไม่พยายามเป็นเหมือนแบรนด์อื่น แต่เลือกสร้าง it brand ที่แตกต่างจากตลาด นั่นคือการที่เราอย่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อทุกคน ค้นหาว่าอะไรที่ทำให้แบรนด์ของเราไม่เหมือนใครค่ะ แล้วเน้นสิ่งนั้นให้ชัดเจน และทำให้กลายเป็น signature ของแบรนด์ และอีกเรื่องที่สำคัญคือการสร้างแบรนด์ให้มีความพรีเมียม ไม่จำเป็นค่ะที่ต้องขายทุกอย่างให้ทุกคน แต่ต้องสร้างความรู้สึกให้ลูกค้าจดจำแบรนด์เรา 2 ค่ะ less is more คือการตลาดที่ฉลาดและทรงพลัง ใช้กลยุทธ์การตลาดที่ชาญฉลาด less is more ก็คืออย่าขายมากเกินไป แต่สร้างความต้องการดูอย่าง BOYY ค่ะ จะไม่โหมโฆษณา แต่ใช้กลยุทธ์ mystery and exclusivity คือการลึกลับและความพิเศษ นั่นคือใช้กลยุทธ์สร้างความอยากมากกว่าการขายตรงๆ อย่าแค่ขายแบบยัดเยียด แต่สร้างเรื่องราวค่ะและความพิเศษทำให้ผู้คนอยากรู้จัก เน้นขายประสบการณ์ค่ะ เช่น Flagship Store คือ BOYY and Son Cafe ที่ช่วยให้ลูกค้าสัมผัสตัวตนของแบรนด์ได้ชัดเจนขึ้นทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ รวมทั้งค่ะการเลือกคนที่จะเป็นกระบอกเสียงของแบรนด์ให้ถูกต้อง ไม่ต้องใช้ดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ดังที่สุด แต่เลือกคนที่มีสไตล์ตรงกับแบรนด์ 3 ค่ะ จากท้องถิ่นสู่เวทีโลก คิดไกลแต่เริ่มจากจุดแข็งของตัวเอง คิดไกลแต่เริ่มจากจุดแข็งของตัวเองก็คืออะไรรู้ไหมคะ คือการสร้าง brand positioning ที่สำคัญกว่าการแข่งขันลดราคา แม้ BOYY ค่ะจะเปิดตัวที่นิวยอร์กแต่ไม่เคยพยายามทำตัวเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสหรืออิตาลีค่ะ แต่ใช้ดีไซน์ของตัวเองเป็นจุดขาย โดยมี storytelling เพราะ BOYY ไม่ได้ขายแค่กระเป๋า แต่ขายสไตล์และรสนิยมสำหรับ SME เราก็ควรขายเรื่องราวของตัวเองมากกว่าตัวสินค้า สร้างคุณค่าค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าที่มากกว่าต้นทุน ลูกค้าก็จะยอมจ่าย และถ้าเรามีสินค้าที่ดี ลองมองหาโอกาสการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือขยายสู่ตลาดใหม่ๆค่ะ แบรนด์เราก็อาจจะเข้าสู่เวทีโลกได้ค่ะ BOYY เริ่มต้นจากแบรนด์เล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ด้วยการสร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ และกลยุทธ์ที่แยบยลพวกเขาค่ะ กลายเป็นแบรนด์กระเป๋าที่คนแฟชั่นทั่วโลกต้องมี จะเห็นได้ว่าเลยค่ะว่า BOYY ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระเป๋าแฟชั่น แต่เป็นกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง พวกเขาค่ะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างตัวตนที่แตกต่าง การรักษาคุณภาพสินค้า และกลยุทธ์การตลาดที่ชาญฉลาดทำให้ BOYY สามารถก้าวขึ้นเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับระดับโลก หากเราเป็นเจ้าของธุรกิจและอยากประสบความสำเร็จในระยะยาว การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นเงื่อนไขของความสำเร็จ BOYY ไม่เคยตามใคร พวกเขาสร้างเส้นทางของตัวเอง และวันนี้พวกเขาได้พิสูจน์ค่ะว่า ถ้าเรามีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามตลาด ตลาดจะเป็นฝ่ายวิ่งมาหาเราเอง แล้วธุรกิจของเราล่ะ พร้อมจะสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำแล้วหรือยังสำหรับใครที่สนใจเรื่องแบรนด์และอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ฝากติดตามช่อง 527 Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอนและทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ